เร่งรีบพี่ แบบลำกล้องแบบปักดินไม่เฉยต่อไปจะเป็นการยิงคอหกเอ็ดแบบเร่งด่วนนะครับ
เดี๋ยวก่อนดิ
เดี๋ยว
เอานี่อ่ะ
ไอ้อันนึงมันสูง
มึงมึงแล้วมึงไม่หงายหน้าจอบขึ้นล่ะ
กดยังไงนี่ไง
อืม
ความไป
ที่อัน
พี่เขียวพี่เขียวขอให้ เดี๋ยวต้องหาทับว่ะ เดี๋ยว มันมันล้น
ต่อไปจะเป็นการยิงคอหกเอ็ดแบบเร่งด่วนนะครับ
เดี๋ยว
ลำกล้องพร้อมไหม
ยัง
ไอ้คนไอ้คนตั้งกล้องยังไม่ตั้งเลย
พร้อมยัง
แต่เนี้ยนี่นี่ไง
อันนี้ลูกปลายครับ
พร้อมนะครับ
อันนี้นี่ไง กัดเลยหมดกัดแม่เย็ดตรงนั้นนะกระจุ
มีแม่งเย็ดด้วย
ยิง คนยิง ยิง
อันนี้ไม่ดีว่ะไม่มีไฟ
ตอนนั้นตอนนั้นมา
ลำกล้องมันไกลไปพี่
เฮ้ยยิง ยิงพร้อมกันนี่
นะ
ยิงยิงพร้อมกัน ยิงพร้อมกันเลย
ลำลึกเรื่องควันยังกุ้นอยู่เลย
เขาบอก
อารมณ์ค้างจากการลบเมื่อคืน
พอแล้วขนาดเนี้ย
อัน อันนี้เป็นอารมณ์ค้างจากการลบเมื่อคืนนะเมื่อคืน
ตัวหนึ่งสองพร้อม
คนยิงเริ่มยิง
เมื่อคืนยิง บรรจุยิง เอานะครับ โอ้โห
พร้อมกันเลย
ปืน
พร้อม
เออ
ดูดู